สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าววันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นเมนูแกงไก่บ้านนะครับสำหรับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ เนื้อไก่บ้านนะครับพร้อมเครื่องในหั่นเป็นชิ้นพอประมาณ ใบกะเพราครับวันนี้จะแกงแบบง่ายๆบ้านๆ ผมจะใช้พริกแกงเผ็ดเล็กน้อยนะครับ ในส่วนของเครื่องแกง ผมจะเพิ่มพริกแห้ง ข่าตะไคร้ กระเทียม พริกขี้หนูจะเป็นลูกโดดนะครับ ใบมะกรูดฉีกเพิ่มความหอม ปรุงรสด้วยเกลือ ผงปรุงรสนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันครับ เกลือนะครับ พริกแห้ง ข่าตะไคร้ ในการตำพริกแกงหรือตำเครื่องแกงเนี่ยเราต้องตำส่วนที่ตำยากก่อนนะครับ กระเทียมครับ เดี๋ยวผมจะใส่พริกแกงเผ็ดตามไปเลยนะครับ ตั้งน้ำนะครับ ดอกเกลือลงไปเล็กน้อย หลังจากนั้นก็นำเนื้อไก่กับเครื่องใน ลงต้มก่อนนะครับ วิธีนี้จะทำให้น้ำซุปเรา หวาน กลมกล่อมนะครับ ช้อนของออกให้หมดนะครับ น้ำล้างครกครับ พริกแกงที่เราตำไว้นะครับ เราไม่ต้องใช้เวลาต้มนานนะครับเพราะว่าวันนี้ได้เป็นไก่สาวเนาะ ปล่อยให้เดือดทิ้งไว้สักครู่นะครับ เมื่อสักครู่ชิมแล้วครับ ขาดเค็มก็เติมเกลือนะครับ แล้วก็ ผงปรุงรสรสหมูนะครับ เมนูนี้ก็ ปรุงไม่เยอะนะครับ เพราะว่าไก่มีความหวานอยู่แล้ว แล้วก็เพิ่มความเค็มเข้าไป รสชาติก็จะกลมกล่อมพอดีครับ ใบมะกรูดฉีกครับ ใส่ลงไปตอนนี้เลย แล้วก็พริกขี้หนูครับ โอเค เราจะทิ้งไว้อีกสักครู่นะครับ ได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วครับ ปิดท้ายด้วยใบกะเพรา เรารอให้ใบกะเพราสลด เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ สูตรง่ายๆ แต่อร่อยถูกใจแน่นอนนะครับ เพราะว่า ได้ไก่สดมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันในชามครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูแกงไก่บ้านฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ เราไปทำทานกันดูนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ รับรองข้าวหมดหม้อแน่นอนนะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ TeawtamjaiDotcom ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ